จามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ติสะระณะคะมะนัง นิฏฐิตัง
อามะ ภันเต
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปะมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ สีเลนะ โภคะสัมปะทา สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
สาธุ สาธุ สาธุ
ขอเชิญทุกท่านเอาด้ายมงคลเวียนหัว เวียนศีรษะนะ เวียนศีรษะเวียนขวา หนึ่งรอบก็ได้ สามรอบก็ได้นะ ด้ายมงคล จุดเลยลูก
วิปัตติปะฏิภาหายะ สัพพะสัมปัตติสิทธิยา สัพพะทุกขาวินาสายะ ปะริตตัง บรูทะมังคะลัง วิปัตติปะฏิภาหายะ สัพพะสัมปัตติสิทธิยา สัพพะภยาวินาสายะ ปะริตตัง บรูทะมังคะลัง วิปัตติปะฏิภาหายะ สัพพะสัมปัตติสิทธิยา สัพพะโรควินาสายะ ปะริตตัง บรูทะมังคะลัง
นิมนต์ขึ้นสักที
ปริตวานะ เมตตัง สะเมตา ภะทันตา อวิกขิตตาจิตตา ปะริตตัง ภะณันตุ สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน อาระมะวัตถุมหิ เขเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะลาถะลาวิสะเม ยักขา คันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันนา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา
ว่าตามพระอาจารย์นะ พุทธัง ชีวิตัง อายุวัฑฒนัง สรณัง คัจฉามิ นิพพานะปัจจโย โหตุ ชีวิตัง อายุวัฑฒนัง ยาวะนิพพานัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง อายุวัฑฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง นัง คัจฉามิ ต่อไปพระสงฆ์จะได้เจริญบทสวดองค์พระพุทธมนต์ ให้กับคณะญาติโยมทั้งหลายเป็นสัพพมงคล ขณะพระสงฆ์สวดให้ทุกท่านทำจิตเป็นมหากุศล ปราศจากราคะ โทสะ โมหะ และอคติทั้งสี่ทั้งปวง ทำใจให้เกิดเป็นหาบุญกุศล นั่งหลับตาภาวนาพุทโธ หรือนั่งสงบจิตใจให้เกิดเป็นมหาบุญ ตอนที่เจริญพระพุทธมนต์ อาตมาภาพพระอาจารย์ขออาราธนาครูบาอาจารย์สิงห์สถิตประดิษฐาน ร่วมกันสวดอำนวยอวยพรให้กับญาติโยมที่อยู่ในลานพิธี ณ สถานที่แห่งนี้ ได้เกิดมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง อัคคีพาหุ ปุพพัง นมัสสิกริยะ เทวะคุรุ อาจริยัง วันทิ อหัง ภันเต ปูเชมิ สัทธา โสตถี ภวันตุเม โอมสีสี 10 นิ้วของข้าพเจ้าขอน้อมเกล้านมัสการคุณแก้วสามประการอันเป็นยอดยิ่ง อันเป็นมหามงคลมิ่ง ทั้งพิภพสิ้นทั้งมหานพทุกขอบเขตแผ่อำนาจ ข้าพเจ้าขอคารวะครูผู้รู้ไสยศาสตร์ จึงได้ร้องประกาศตามหลักการ คุณครูที่ได้ฝึกหัดตามมาจนเชี่ยวชาญ ทั้งครูอาจารย์ที่ได้ไหว้วานและไถ่ถาม ทั้งครูพักครูแนะและครูนำ ครูพักจำ ครูกระทำพิธี อันเป็นปิ่นมหาอิสราธิบดีดีโลก จงมาชูช่วยอุปถัมภกแก่ข้าพเจ้า อีกทั้งปิตุเรศเกศแก้วและชนนี อีกทั้งเทพยดาทุกราศีพร้อมสะพรั่งจงมาสถิตยับยั้งคอยรักษา ช่วยอนุโมทนาอุปัฏฐากตามหลักพระประสงค์ที่แจ้งเหตุในวันนี้ ขออัญเชิญเทพยดาครูบาอาจารย์ประจำทุกทิศาทุกราศี จงลงมาชูช่วยข้าพเจ้าและคณะท่านเจ้าภาพทุกคณะทุกท่าน ป้องกันอุปัทวะอันตรายที่จะเกิดมี อย่าให้ได้เกิด ให้เกิดความสำเร็จเป็นเนืองนิตย์ เสมือนหนึ่งโอษฐ์อมรินทร์ฤทธิ์อันเรืองเดชเดชา ขอเดชะพระโลกเชษฐ์โลกุตตรธรรมเจ้าเก้าประการจงประสิทธิประสาทธรในสถานที่แห่งนี้ด้วยเทอญ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัม
ปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตติ
ยัมปิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ สัมพุทเท อัตถวิสัญจะ ทวาทสัญจะ
เก ทะ สะตะสะหัสสานิ นะมามิ
สิระสา
อะหัง
เตสัง ธัมมัญจะ สังฆัญจะ อาทะเรนะ
นะมามิ
หัง นะมะการานุภาเวนะ หันตวา สัพเพ อุปัททะเว อะเนกา
อันตะรายาปิ วินัสสันตุ อะเสสะโต สัมพุทเธ ปัญจะ สัญจะ จะ
ตุวิสสะติสหัสสะเก ทะสะ สะตะสะ อะหัง เต
สัง ธัมมัญจะ สังฆัญจะ อาทะเรนะ นะมามิหัง นะมะการานุเวนะ หันตวา สัพเพ อุปัททะเว อะเนกา อันตะรายาปิ วินัสตุ อะ
เสสะโต สัมพุทเธ นะวุตตะระสะเต อัตถะ จัตตาริสะสหัสสะเก
วิสสะติ สะตะ
สหัสสานิ นะมามิ สิระสา อะหัง เตสัง ธัมมัญจะ สังฆัตถะเว อะเนกา อันตะรายาปิ วินัสสันตุ อะเส